สวัสดีตอนเช้ากับพ่อยาชาแนลครับ สอดแจ้งจนได้ครับ สุดยอด สนุกก็บ่ขาด ลมมาก็จัดสิครับ โอ้ย สุดยอด สโนว์บ่ขาดเลยครับ เมื่อคืนนี้ไปอยู่สองสามดวง แต่ตอนเช้าเหลือเราคนเดียว ตอนนี้ 6 โมงครับ อยู่ด้านนี้ครับ ไปแล้ว เสียแล้วอยู่ด้านนี้ ยังสวยงาม แต่แบกเชือกครับ ผมใส่ ผมย้านขาดโดนลม เมื่อคืนลมแรงกว่านี้ครับ แรงมาก ผมใส่ 3.5 เลยมิล 3.5 มิล แบกเชือก โอ้ ขึ้น สโนว์ยังดังม่วนอยู่ครับ เสียดาย มาเลาะหาหมู่ เจอจนได้พุ้นครับ ยังเหลือดวงหนึ่งอยู่ท่งนาไกลๆ พุ้นครับ พอซูมเห็นอยู่นะครับเนาะ โอ้ พุ้นล่ะครับ เลาะหาหมู่ เขายังขึ้นสูงอยู่คือกัน อันนี้อยู่ใต้ท้องเลยเดี๋ยวนี้ ว่าจะมาฟังเสียงสโนว์ เมื่อคืนแยกบ่ออกจากสโนว์ภายใน ตึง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  ฟังพี่น้อง ฟังเสียงสโนว์ตัวนี้เบิ่ง โอ้ อยู่เทิงหัวพอดีเลย โอ้ เห็นบ่เนาะ โอ้ ว้าว โอ้ มันแบกเชือก ผมว่าสิเอาใส่เมตร 80 นะครับ ตอนนี้เมตร 60 ครับ ผมซื้อเชือกมาใส่เมตร 80 ย้านมันขาดก็เลยใส่ตัวนี้ โอ้ สนูยังดังม่วน สงสัยตอนเย็นจัดอีกครับพี่น้อง โอ้ย ฟังเสียงสนูไปเลย คนมันมัก สวัสดีตอนเช้าครับ กับพ่อใหญ่ยาแชนแนลครับผม โอ้ย ชื่นใจครับได้ฟังเสียงสนูแนวนี้ มีความสุข พักจากการทำงานมา <coughs> นะครับ สองมื้อก็มีแฮงครับ ถ้าได้เห็นลมนะครับ ถือว่าได้ฟังเต็มที่เลย แต่คืนปล่อยประมาณทุ่มครึ่งครับ โอ้ เฮียนเช้า เสียงสนู จริงๆ ก็ติดไฟนะครับตรงนี้ มันแบกเชือกโพดครับ มันเหมือนขึ้นบ่สูงอะ ผมใส่เชือก 3.5 มิลอะ แบกหนัก แต่ก็โอเคครับ เดี๋ยวเพิ่นลงแล้วจักหน่อย มื้อแลงเอาขึ้นใหม่ครับ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ